พาเที่ยวเฟี้ยวเงาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีคำพูดคำจาที่รุนแรง ลามกอนาจารใครอายุไม่ถึงไม่ควรดู หรือถ้าจะดูแอบแม่ดูดีๆ ปิดเสียงด้วยล่ะ เดี๋ยวเขาจะรู้หมด เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้จักรยานในการรับชมด้วย ถ้าคุณสมบัติครบแล้วเราไปดูกันเลย
風香る羽織を連れて出かけて雲宿る水に。
นี่ วันนี้เรากำลังจะไปฟูจิกันนะครับ เรามีรถตู้มารับ วันนี้เราไปฟูจิมีโปรแกรมอะไรบ้างฟูจิมีอะไรบ้างเนี่ย
ดีเจแดงไง
เดี๋ยวดูเมนูดู
หิวข้าวใช่ไหม
ทริปดูทริปก่อน เรามีทริปที่จะไปภูเขาไฟฟูจินะครับผม มาชะ มาชะ บ๊ายบาย <laughs> โอเคครับ วันนี้ทริปของเราจะมี 4 ที่ หลักๆนะ เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังก่อนมันมีที่แรกนะฮะ เป็นเจดีชูเลโตะเจดีชูเลโตะหรือว่าเจดีแดงนะครับผม แล้วก็มีสถานีรถไฟในฟูจิโยชิดะนะ ถ้าผมอ่านผิดขอโทษด้วย ภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ส่วนโออิชิพาร์คนะครับผม แล้วก็บ้านน้ำใส เป็นภาษาไทยชื่อเขาบอกมาอย่างนี้ ไม่รู้ว่าน่าจะมีน้ำใสๆนั่นแหละ ก็เป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ ตรงภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งไฮไลท์วันนี้เนี่ยคือภูเขาไฟฟูจิแน่นอน ตอนนี้ก็ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยนะฮะ เมื่อคืนนี้นอนตี 4นะฮะ นอนตี 4นะครับ ตื่น7 โมงเช้านะฮะ ไม่คุ้นกับตื่นตอนเช้าเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันว่าสถานที่ที่เราไปในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างในช่วงฤดูหนาวของญี่ปุ่นนะครับผม นอนก่อนบนรถนี่แหละ
ウグイスに呼び起こされた私、風香る羽織を連れて出かけて雲宿る水に誘われ花びらの言い方を乗せ漂ってそよ風。
โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะสถานที่แรกของเรานะครับผมเพิ่งจอดรถเสร็จตะกี้เลยโอ้โหนี่อยากให้ดู วิวนี่ก่อนเลย ภูเขาไฟฟูจิเห็นเปล่านี่ของจริงเลยแบบ สวยมากคือในกล้องอาจจะดูว่าเล็กนะครับแต่ว่าของจริงคือตาเปล่าเรามองเห็นว่ามันใหญ่มากเลยวันนี้โชคดีฟ้าเปิดด้วยนะครับเราก็จะเห็นภูเขาไฟฟูจิได้แบบชัดเจนนะครับสวยมากสวยเหมือนภาพวาดเลยแล้วก็ที่แรกที่เรามาถึงนะครับอันนี้เป็นเจดีแดงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิวจากเจดีแดงที่ถ่ายไปตรงภูเขาฟูจิเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับผม นะโหเริ่มแรกก็ด้วยบันไดเลยฮะทุกคน นี่ครับทางขึ้นที่จะไปเจดีแดงนะฮะบันไดสูงๆยาวๆ คนแก่ปวดหัวมันไม่มีลิฟต์หรือไง ปวดหัวกันเลยทีเดียว นะแล้วทริปนี้ทริป family ด้วยฮะทริปครอบครัว รวมพลคนแก่ โอ้โห ทางขึ้นที่เราขึ้นมาตะกี้นะครับผมแต่ปั๊บนี่เลยเจอน้ำมนต์เลยฮะอุ้ยนี่ น้ำนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนออกมาจากปากของมังกรนะแล้วก็ตรงมาตรงนี้แล้วก็มีท่อยาวลงมานี่ซึ่งในนี้ก็จะมีลูกแก้วเยอะๆๆๆเขาคงแบบเอามาล้างหน้าล้างตาหรือว่าให้แบบเป็นสิริมงคลอะไรเงี้ยครับผมอ่ะอันนี้เราเอาน้ำซะหน่อยดีกว่า นี่ โอเค ชื่นใจ ชื่นใจน้ำเหม็นมาก ชื่นใจน้ำหอมมากไม่ใช่น้ำเหม็นมาก ตะกี้ครับก็ไปไหว้ศาลเจ้าขอพรเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆเป็นทางขึ้นอย่างนี้ เห็นไหมเพื่อที่จะไปจุดชมวิวที่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่นี่เลย เขาเรียกว่าเจดีย์แดงนะครับผมหรือว่าภาษาญี่ปุ่นเรียกว่า
ชิ
<laughs> ชุ
ชุหรือชิ
อะไรวะ
ไม่รู้
ชุอะไรโตะชุอะไรโตะชุเลโตะ
ชุเลโตะ
ชุเลโตะนะฮะหรือว่าเจดีย์แดงรู้แล้วใช่ครับผมอ่านออกโอเคทางมันสำหรับรถหรือเปล่าครับเหนื่อยเหลือเกิน
เราขึ้นตรงนี้เลยดีกว่าไหม
โอ้ทางมัน
อุ้ยอยากรองเท้า
ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึง
อย่างสวย
โอ้โหดูวิวทุกคนวิวสวยมาก โอ้โห ดูดิ คือในกล้องนะผมไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่า ของจริงคือแบบว่า โคตรสวยอะ ของจริงสวยมาก เหมือนภาพวาดเลยอะ โอ้ สวยจริงๆ เนี่ยฮะ เมื่อกี้เราก็นึกว่าขึ้นมาจะเจอเจดีย์แดงเลยไม่ใช่ครับไหว้ศาลเจ้าเสร็จนี่ทุกคน
หันหลังดิ
นี่ดูนี่ โอ้ เส้นทางอีกยาวไกลสู้ต่อไปทาเคชิ เราจะต้องเดินขึ้นแล้วนะครับอุณหภูมิตอนนี้4องศานะครับ4องศาหนาวครับแดดแรงอยู่แดดทำให้อบอุ่น แต่ไม่ได้ทำให้หายเหนื่อย ยุโรปกับบ้านเราจะใช้คนละด้านกันเลย <laughs> ปวดท้องอึทำยังไงวะเนี่ย ระหว่างทางนะทุกคนก่อนที่จะถึงบนเราแวะนิดนึงวิวนี้คือแบบดีมากเราจะเห็นวิวจากหมู่บ้าน
มาฝั่งนี้
คนข้างล่างนะครับผมสวยมากนี่ที่ผมนึกถึงอะไรได้ไหม เมืองที่ผมไปตอนนั้นอยู่แถวโอซาก้าคือแบบชิราคาวาโกะชิราคาวาโกะจะเป็นแบบมรดกโลกเป็นเมืองโบราณนะเป็นบ้านเมืองโบราณแต่ด้านนี้เป็นบ้านใหม่แหละ แต่วิวประมาณนี้เลยแล้วก็ล้อมด้วยภูเขานะฮะ เหนื่อยนะแต่อากาศเย็น จริงๆแถววิวนี้แถวบ้านเราก็มีนะทับเบิกอะไรเงี้ยนะแต่อากาศก็ได้อยู่นะ
สวยมากสวยมาก
นี่สวยอยู่อะเดินมาครับ แวะเติมพลังแป๊บหนึ่ง อร่อยไหม โอ้สาวเข้ามาคนเดียวนะฮะและแล้วครับเราก็ถึงเจดีย์แดง
ทอยเล็ตอยู่นู่น
花のような微笑みを手のひら少し水に上の空でいる愛。
เจดีย์แดง
ต่อไปถ่ายรูปกันก่อน
คือเจดีย์มีแค่นี้แหละมันเป็นวิวที่เราแบบจริงๆต้องเรียกว่าเจดีย์แดงขาวนะเพราะว่าเจดีย์แดงขาวดูคนดินะเขาไปถ่ายข้างบนนี้ไปให้ติดแบบยอดเจดีย์นิดๆแล้วก็หันไปทางด้านนี้ ก็เห็นภูเขาไฟฟูจิตรงนู้นพอดีเราต้องขึ้นไปบนนี้ก่อนนะฮะแต่ตอนนี้ ปวดขี้ครับห้องน้ำอยู่ไหนเต็งห้องน้ำอ่ะนั่นปะใช่ห้องน้ำปะไปขี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราค่อยหาเจดีย์แดงในห้องน้ำอยู่ไหนห้องน้ำอยู่นี่ โอเคอันนี้ไม่ไหวจริงๆอะ ขี้เข้าประตูไปแล้ว และแล้วครับทุกคนก็ถึงบนยอดเจดีย์แดงของเรากับวิวสวยๆของภูเขาไฟฟูจินะฮะ สวยจริงสวยจริง เฮ้ยวิวแม่งสวยจริงๆอ่ะ วิวสวยจริงๆทุกคนเห็นไหม เรียกเป็นวิวยอดนิยมนะครับผมที่แบบนักท่องเที่ยวมาภูเขาไฟฟูจิก็ต้องมาที่นี่นะฮะเจดีย์แดงของเรา สวยงามมาก นะแล้วดูคนฝั่งนี้ฮะ ภาพ โอ้โห โคตรเยอะโคตรเยอะ หันกลับมาปาบ โอ้เนี่ยฮะวิวสวยสมชื่อจริงถ้ายิ่งแบบผมว่าถ้ามีหิมะด้วยจะสวยมาก แต่ก็วันนี้ก็โชคดีถือว่าท้องฟ้าเปิดนะฮะวิว สวยงามครับกับเจดีย์สีแดงของเราเจดีย์แดงนะหรือว่า ชุเล โตะ ว้าสวยงามจริง โอเคครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะลงไปจากเขาแล้วแล้วก็อันนี้เราตื่นตั้งแต่เช้าเรายังไม่ทานเลยสถานที่ต่อไปจะเป็นสถานที่ที่จุดถ่ายรูป ตรงสถานีรถไฟนะฮะแต่ว่า ตรงนั้นก็จะมีมุมสวยๆที่เป็นเหมือนซอยถนนที่ตัดผ่านแล้วจะเห็นวิวภูเขาไฟฟูจิเลยซึ่งอันนี้เราอาจจะ ถ่าย ตรงนั้นไม่ได้เป๊ะเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าทางญี่ปุ่นเขาไม่อยากให้เราไปจอดรถตรงนั้นทำให้สายเขาเรียกว่านะจราจรติดขัดนะครับผมแต่เดี๋ยวไปดูหน้างานเอาวันนี้อากาศมันเย็นนะแต่ว่าแดดมันก็ทำให้เราอบอุ่นเนี่ยตัวดำเลยบอกเลยว่าแดดแบบนี้ทำให้เรายิ่งดำเลยเพราะเรารู้สึกว่ามันอบอุ่นเนี่ยแต่จริงๆแล้ว ดำปิดปีโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันว่า จะไปไหนกันต่อนะเขาถ่ายรูปอยู่หลบก่อน โอเคครับเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วกับเจดีย์สีแดงของเรานะฮะเจดีย์แดงเจดีย์แดง <laughs> โอเคเจดีย์แดงของเราเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะเป็นสถานีรถไฟใน ฟูจิโยชิดะนะครับผมจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวก็จะไปถ่ายรูปกันนะตรงนั้นเราจะแวะทานอาหารสักหนึ่งจ๊อกก่อนแล้วเราก็จะไปลุยต่อนะครับเดี๋ยวไปดูว่าจุดชมวิวจุดถ่ายรูปตรงนั้นเนี่ยสวยขนาดไหนนะฮะ นี่ อันนี้ก็ได้รูปกันเยอะแยะแล้ว หมู่บ้านคนน่ารักมากกันเลย เป็นแบบ ชอบสไตล์ญี่ปุ่นจะแบบอะไรที่มันแบบเล็กๆมินิมอลมินิมอลนะดูรั้วบ้านเนี่ยคือรั้วบ้านแบบนี้คือถ้าเป็นบ้านเราก็คือว่า ปีนข้ามไปขโมยของเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แต่ที่ญี่ปุ่นเขาว่าแบบว่าสมมติว่าลืมเป๋าตังไว้หรือว่าโทรศัพท์ไว้เนี่ยจะไม่หายนะครับเหมือนแบบว่าเขาถูกปลูกฝังมาดีอ่ะ
ไม่ถ้านักท่องเที่ยวต่างชาติเจอก็เรียบร้อย
ก็หมายถึงคนญี่ปุ่นไงจะทำหายเลยดีกว่า ทุกคนฮะ ไอเราก็นึกว่าอยู่ไกลสถานีรถไฟคือตรงนี้เลยคือตรงที่เราอยู่นั่นแหละนี่คือสถานีรถไฟทุกคนเพิ่งลงมาตะกี้เนี่ยกำลังบ่นๆอยู่นะอันนี้คือภูเขาไฟฟูจินะฮะแต่ว่าคือวิวน่าจะเป็นเหมือนแบบซอกซอยหมู่บ้าน ตามซอยหมู่บ้านนู่นมีคนเข้าไปถ่ายแบบถ่ายพรีเวดดิ้งเป็นแบบญี่ปุ่นด้วยนะมองไม่เห็นด้วย
พาเที่ยวเฟี้ยวเหงาะ
มาชานี่เป็นตู้ไอศครีม นะครับผมอาจจะกินรสอะไร
นี่รถอะไรอ่ะ
อันนี้รถยนต์
รถยนต์น่ะรถอะไร
อันนี้คือรถจักรยาน
รถอะไร
นี่คือรถเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ โซดาวานิลา
สุดาวานิลา
ใช่
แล้วนั่นน่ะ
อันไหนอันนี้เหรอ
สีขาวใช่
สีขาวเป็นรสนมเป็นรสนมเนี่ยมิ้วไว้รสนม
ถ้ามุมยอด
รสนมก็น่าจะอร่อย
อันนี้อร่อยไหม
แต่ถ้าจะเดินมา
อันนั้นน่าจะไม่อร่อยมันจะซ่าๆอันนี้ใช่ไหมเป็นเรนโบว์นะ
อันนั้นก็ได้ ไม่ร้านนั่นแหละ
อันนี้เป็นวานิลา
วานิลาเหรอ
ใช่เอาไงดี
คิด
คิดดิ
ฟิกคิดฟิกคาปูชิโน่
คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่อาราบิกา
อาราบิก้า อะไร
โรบุสต้า
อะไรดีนะ
ฮอกตาเกลิเกลิใจรีบหาทางก็ปากซอยมาก
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเค200 เยน200 เยนนะ1 2โอเคกด ลงมายัง ลงมายังดูดินี่ลงมาแล้วยิบยิบยิบ ยิบ ไหนดูซิ มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ มันเป็นน้ำจุ่มจุ่มน้ำจิ้มมากินน้ำจุ่มแต่ก็จุ่มน้ำจิ้มนี่ไง เอ้าไม่เอาอย่าทิ้งตรงนี้
เย็นอ่ะ
ผมก็จะดันขึ้นมา
โอ้ยดูรถไฟดิ
รถไฟน่ารักไหมนะ
ฟ้าเขียว
นะ
เขียวเหลือง
น่ารักไหม
ส้มแดงแดงม่วงม่วงอ่อนม่วงเข้ม
รสชาติเป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยไหมมันมีรสชาติเป็นยังไงบ้างอะ
เหมือนวานิลา
มันวานิลาเลยใช่ไหมคิดสิคิดสิ
คาปูชิโน่
เอสเปรสโซ่อาราบิกา
อาราบิกา
อร่อยไหม
โรบุสต้า
รถมารถมารถมา เดี๋ยว เอาฮะอันนี้เป็นรสพุดดิ้งของพี่จิ๊บรสอะไร
สตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ลองแกะกินหน่อยลองแกะชิมหน่อยดีกว่า
ไม่ถามว่านี่คือรสอะไร
อันนี้รสอะไรวานิลา
นม
รสนมนี่นะผิดรส milk นี่เดี๋ยวลองนี้ดูนะฮะอันนี้เป็นพุดดิ้งนะฮะอันนี้300 เยนรสชาติอ่ะ อร่อย เหมือนพุดดิ้งเลยรสชาติพุดดิ้งเป๊ะเลยอ่ะ ลองกัดดูเนี่ยสตรอเบอรี่เป็นไง ดีไหม
อืม
อร่อยนะ
อร่อย
หวานนะ
หวาน
ญี่ปุ่นนี่กินไอติมเขาอร่อยตลอดเลย
อืมคนแก่
อร่อย
นี่มันของประเทศไทย
คือตะกี้นะฮะสถานีรถไฟก็คือไม่มีอะไรเลย คือเป็นวิวถ่ายรูปไปเฉยซึ่งผมก็ขี้เกียจจะเดินละ ก็เลยกินไอติมแทนนะฮะแต่เดี๋ยวต่อไปเราจะไปพักทานอาหารกลางวันก่อน ซึ่งเรา request ไปให้เป็นร้านซูชิเราอยากกินซูชิเรามาญี่ปุ่นยังไม่ได้กินซูชิไม่กินปลาดิบเลย แล้วนี่ไอติมอร่อยมาก ไอติมอร่อยจริงเหรอ อันนี้เป็นรสพุดดิ้ง อร่อยเลย
นี่ไงคนมารอถ่าย
ครับตอนนี้เขาจอดรถตู้ให้เราถ่ายรูปมุมมหาชนนะจริงมุมนี้ก็คือเป็นมุมที่แบบมุมถนนรถนะเห็นภูเขาฟูจิเห็นไหมซึ่งมันจะต้องไปถ่ายกลางถนน โอเคครับและอีกจุดหนึ่งครับในการถ่ายรูป รอสัน ถ่ายรูปกับภูเขาฟูจิเป็นจุดถ่ายรูปนะฮะก็คนถ่ายเยอะเลยตรงนี้ข้ามถนนกัน อันนี้นะฮะ ภูเขาไฟจะอยู่ตรงนู้นเราต้องอาจจะต้องข้ามมาฝั่งนู้น เพื่อที่จะไปถ่ายรูปเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะม้ามีเขาม้ามีเขาแล้วก็มีหมาแล้วก็มีแมวแล้วก็มีไก่เท่ดิโอเคต้องข้ามมาฝั่งนี้ถึงจะเห็นนะครับนี่ฮะพอข้ามมาฝั่งนี้ปุ๊บเราจะเห็นเลย มุมนี้ ก็เห็นภูเขาไฟฟูจิแล้วก็จะได้ภาพสวยๆ ดูครับถึงเวลาแวะทานอาหารนะครับผมแล้วนี่เป็นซูชิแบบ นี่เป็นสายพานทุกคนธรรมดาที่ไหนซูชิสายพานนี่ดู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 เดี๋ยวนี่ดูเมนูแต่ละอันนะทุกคน นี่เมนูอะไรนะมาร์ไรเดอร์
คิวอ่ะมีสาย
ก็คืออยากกินอะไรก็หยิบขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยโอเค
เขาก็จ่ายบิลตาม
เรากินกันเลยด้วยกัน
เป็นน้ำจิ้มมาไหน
งงนะฮะเรากำลังงงอยู่
เป็นน้ำจิ้มมาไหน
เอาแหละจิ้มแล้วแหละ เออดูละ
กินอันนี้อ่ะ
อันนี้เอาแบบนี้ดีกว่า แต่ปลาแซลมอนหน่อยดิแบบนี้ดีกว่า
ยังไม่ได้กินเลยขอกินก่อนได้ไหม
เอาแม่งทุกอย่างมาอร่อย นี่ฮะ
ถ้วยน้ำจิ้มไม่มี
มีเต้าหู้ด้วยทุกคน
มีสายข้างนี่ไงเขาก็ทำ
ชิมมาเลย
กินอย่างนี้เหรอ เดี๋ยวจานก็เก็บไปอย่างนั้น
สุดยอดอร่อย ทุกคน
อ่ะ
ชนอุนิหน่อย พันขึ้นมาพันขึ้นมา
อ่ะ
ชนอุนิ
ทำป้า
ไป
ถูกมาก 270เท่าไหร่นะ อุนิอุนิ
กลิ่นไม่ค่อยดีอะ แต่ตอนนี้ขึ้นจมูกมากเลยโอโลจ๋าของข้าอยู่ไหน
นี่ไงเนื้อปลาสีติดๆอ่ะ
โอโทโร่มาแล้ว
ใส่ก่อนใส่ก่อน
ชิมครีมแล้วส่งจุ่มนม โอโทโร่
มันอ่ะ บอกว่าใช้มือไปเลย ถ่ายว่า
ว่า
เกรดมันไม่ค่อยหรอ
ไม่เท่าไหร่ไม่ว้าวแหละนะ โอเคครับผมแล้วก็ถึงอีกวิวหนึ่งนะครับที่จะถ่ายกับเจ้าภูเขาไฟฟูจินะครับผมนี่เลยครับโออิชิปาร์คนะครับผมในนี้ครับก็จะมีน้ำดื่มโออิชิเต็มไปหมดเลยไม่ใช่ถุย มันจะเป็น จุดแลนด์มาร์คหนึ่งครับผมที่อยู่ติดทะเลสาบแล้วก็จะเป็นวิวทะเลสาบพร้อมกับภูเขาไฟฟูจิเลยจริงแล้วตรงนี้จะเป็นต้นไม้อะไรนะเต็งมันจะเป็นดอกแดงๆใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ว่ามันไม่มีแดงเลยนะ
มาชิบะ
เพราะว่าแต่ก็สวยอยู่นะฮะมันเป็นตะพุ่มตะพุ่มเขียวๆนะฮะอ๋อมันมีตรงนู้นด้วยอีกนะมีเหมือนต้นดอกหญ้าอะไรเงี้ยตอนนี้อากาศก็เย็นสบายมากเลยแล้วก็จะมีเหมือนตัวนี้เป็นที่จุดขายของนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ตรงนี้วิวสวยมากนักท่องเที่ยวก็จะมาเดิน
ถ่ายที่ระทึก
เก็บบรรยากาศภาพสวยๆถ่ายแอคเท่ๆแถวๆนี้นะฮะ
ยืนถ่ายข้างในดีกว่าน่าจะสวย
เราไปถ่ายอันนี้คืออะไรเดี๋ยวดูดิอันนี้คืออะไรอ๋อเป็นป้ายนะเป็นป้ายว่าเราแบบว่ามาถึงแล้วอะไรอะทับเบิกอะไรเงี้ย สวยสวยอยู่ อากาศก็ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วนะ บ่าย 2:32 นาทีนะครับผม อากาศตอนนี้นะของวันที่ 28 เดือนธันวานะครับอุณหภูมิตอนนี้นะครับ 13 องศาถือว่าโอเคนะเพราะว่าตอนกลางวันนะก็มีแดดก็เลยฮะ ต้องเห็นฟูจิดิ ได้อยู่ 1 2 3ถ่ายยังไงให้ฟูจิเล็กไปเลยอ่ะ <laughs> งงเลย คือฟูจิใหญ่มากอ่ะถ่ายยังไงให้ฟูจิเล็กอ่ะงงเลย โอเคสวยสวยน่าตกปลามากครับทุกคนวิวแบบว่าเป็นวิวของภูเขาไฟฟูจิที่ สุดยอด สวยงามสวยเน่ มีคำคมหนึ่งคำมาให้ อยากจะยิ่งใหญ่แบบภูเขาฟูจิอย่าสนใจซูชิคำละ5 บาทพาม นี่ทุกคน มีตรงนี้ด้วยมีน้องหมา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 มา น้องหมามาน้องหมามา คือตรงนี้ครับ เป็นวิวที่ดีมากก็คือว่ามีสวนสาธารณะมีเครื่องเล่นเด็กให้เล่นด้วยแล้วก็เป็นวิวแบบภูเขาไฟฟูจิดูสิ แล้วเครื่องเล่นอยู่นี่นะทุกคนนี่ นะแล้วฉากก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยเห็นของเล่นไม่ได้นะฮะแต่เป็นวิวที่ดี โอ้โหอะไรเนี่ย <coughs> อะไรเนี่ยเดี๋ยวหัวทิ่ม โอ้โห อะไรเนี่ย นี่ทุกคนก็ตรงนี้นะฮะเป็นอนุสาวรีย์ภูเขาไฟฟูจินะครับก็คือส่วนนี้ผมอ่านแล้วก็แปลมาจากตรงนี้นะคือเหมือนประมาณว่าหินแต่ละส่วนของภูเขาไฟฟูจิแหละก็หยิบมา เนาะอันนี้เป็น เขาชื่อว่านี่โออิชินะเพราะว่าซึ่งที่นี่นะก็เป็นโออิชิปาร์คนั่นเองที่จะเป็นชิ้นส่วนต่างๆของหิน ที่อยู่ ที่นี่แหละนะ เท่จริงๆอีกรอบถ้าอยากยิ่งใหญ่แบบภูเขาไฟฟูจิอย่าไปสนใจซูชิคำละ5 บาท เชียบ
ฝั่งนี้ภูเขาไฟ
โอเคครับเราถึงที่หมู่บ้านน้ำใสแล้วนะครับหมู่บ้านน้ำใสนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นหมู่บ้านที่สร้างมาแบบในสไตล์เป็นสไตล์หมู่บ้านญี่ปุ่นเก่าๆครับผมแล้วก็ตรงนี้อยู่ใกล้ฟูจิกว่าตะกี้อีกอยู่ใกล้ฟูจิมากกว่า ทะเลสาบตะกี้อีกแล้วก็ฝั่งนี้จะแบบว่าสีขาวโพลนมาเลยนะเห็นนะทางนู้น แล้วคนเขาก็กำลังจะถ่ายรูปกันนะครับผมเดี๋ยว มาดูบรรยากาศในนี้กันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างคนเยอะมากคนก็ ใช้ได้เลยหมู่บ้านน้ำใสจริง ใสกิ้งเลย ปลาด้วย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับผม วิวตรงนี้สวยมากเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่าก็ดูบรรยากาศในหมู่บ้านนี้กันนะครับผมหมู่บ้านน้ำใสใจจริงจุ๊บๆ
止まれるようにずっと同じ空の下。
นะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น มันใช่ลูกชิ้นไหมเนี่ย เฮ้ย มันเหมือนลูกชิ้นมากเลยนะแต่มันไม่ใช่ลูกชิ้น
มันคืออะไร
มันคืออะไรไม่รู้ ดังโงะ เหมือนลูกชิ้นย่างเลยอ่ะ โอ้ตรงนี้ฮะกำลังฮอตเลยนะครับผม
เอา
ลูกชิ้นย่าง <laughs> ดังโงะดังโงะลูกชิ้นย่างเดี๋ยวมาลองดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะฮะ
กับเฟิร์นอ่ะเอา
อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบประทับใจที่ญี่ปุ่นมากคือว่าเหมือนที่นี่นะครับบ้านน้ำใสครับประเทศเขาก็จะค่อนข้างจะน้ำใสจริงๆแม้กระทั่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ท่อระบายน้ำเนี่ยมีปลาใสอยู่ได้เนี่ยอันนี้เรื่องจริงนะฮะเวลาน้ำท่วมอะไรที่เขามีข่าวนะปลาก็จะว่ายกันคือระบบการระบายน้ำหรือว่าเขาเรียกว่าระบบบำบัดน้ำเนี่ยค่อนข้างดีมากๆเป็นอย่างว่านะประเทศเขาพัฒนาแล้วเขาก็มีเรื่องขบวนการของเขาที่ดีนะครับผมแล้วก็เรื่องของมนุษย์ประชาชนเขาด้วยเขาก็ไม่ทิ้งขยะไม่อะไรเนาะก็ทำให้ประเทศเขาจะค่อนข้างจะสะอาดครับผมเดินมายังไม่เห็นขยะสักชิ้นเลยดูนะแล้วถังขยะมันก็ไม่ได้หาง่ายๆนะคุณ ผมยังไม่เห็นขยะสักชิ้นเลยคุณดูอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้ไม่นับนะอันนี้เป็นเขาเอาทรายมาวาง คุณดู ถนนสะอาดขนาดเนี้ยเห็นไหมสุดยอด อยากให้ประเทศไทยเราก็สะอาดแบบนี้บ้างนะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ดังโง
ดังโงะลูกชิ้นย่าง
Okay.
มันแปลกๆอ่ะ
เค็มๆ
มันแป้งฮะ บ้างเค็มๆอ่ะแมวมันเค็มๆทุกคนผมรู้สึกว่ามันควรเป็นแบบลูกชิ้นย่างมากกว่า องุ่นเขียว ไม่มีเม็ดเท่าไหร่700เยน เท่าไหร่100 กว่าบาท
ก็มีกี่เม็ดละ
นี่ประมาณ6 เม็ด 7 เม็ด
แม่จีนนั่งนี่เนี่ยถ่ายมุมนี้เหรอ
ไม่มีเม็ดหรอหวานอร่อยหวานอร่อย หวานอร่อย อร่อย อร่อยหวาน และทริปวันนี้ของเรานะฮะก็มาเยี่ยม โอ้โหปากเริ่มแข็งแล้วอุณหภูมิเท่าไหร่ดูดิ
สี่
4 องศานะฮะปากเริ่มแข็งแล้วฮะตอนนี้เป็นเวลา 4:30 แล้วการมาเยี่ยมภูเขาฟูจิมาหามุมถ่ายรูปแต่ละที่นะครับผมก็เราไปทั้งหมด4ที่ก็เป็น4ที่ที่เป็นไฮไลท์ ในการมาถ่ายรูปกับฟูจิเลยนะครับผมใครที่อยากจะมาญี่ปุ่นตอนนี้นะฮะก็มากันได้เลยนะครับญี่ปุ่นก็สามารถเที่ยวได้ทุกฤดูนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ประเทศก็เปิดแล้วนะครับผมก็ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยว่าเราจะถ่ายอะไรผมบอกเลยว่ามาญี่ปุ่นครั้งนี้เนี่ยถ่ายหลายคอนเทนต์เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ